ผมผมขอสั่งเลยได้ไหมเอาอันที่อร่อยที่สุดในนี้ครับ
กูไงเฮ้ยกูยำอร่อยนะเฮ้ยมึงเอาไปยำที่บ้านรับรองมึงลืมไม่ลง
ถึงรสชาติเลยอ่ะอันนี้หอมมากเลย ทุกคนครับเรื่องมีอยู่ว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่ราชบุรีกันนะครับพอดีว่าผมไปเจอร้านขนมจีนมาร้านหนึ่งครับผมชื่อร้านขนมจีนว่าขนมจีนป้าติ๊กครับแต่ณตอนนี้นะฮะระหว่างทางนะครับฝนมันตกหนักมากผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปแบบตัวเปล่าอย่างเงี้ยมันเปียกแน่นอนผมจึงแวะปั๊มครับซื้อเสื้อกันฝนครับแต่ณตอนนี้ครับตัวมันเล็กมากผมก็เลยดึงยืดมาขาดไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ร้านขนมจีนป้าติ๊กเนี่ยขนมจีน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 ป้าติ๊กเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยมันคือโคตรผักครับผักเยอะมากผมเห็นแต่ในรูปนะมีผักเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้นะฮะขอตัวไปฉี่ก่อนอ่ะสวัสดีครับทุกคน ลืมสวัสดีไปฉี่ก่อน เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ผม มาถึงแล้วนะฮะร้านขนมจีนป้าติ๊กไกลเหลือเกินเดี๋ยวต้องเดินไปนะครับเอาใส่เสื้อกันฝนสิ รัดคอด้วยนะครับรัดคอด้วย ไปครับทุกคนพร้อมแล้ว มองเห็นไหมเนี่ย เห็นไป นั่งตรงไหนได้บ้างจ๊ะ
นี่ไงมึงจะนั่งก็นั่งเนี่ยเนี่ย
กินยังไงอะ
เดี๋ยวควันไปไปนั่งแล้วทำไมมึงต้องเอาควันมาด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวเอากลับไปด้วยนะ
โวยวายทำไมอะ
ไม่โวยวายกูพูดอย่างนี้ สวัสดีครับเห็นไหมเห็นนะมึงมึงชอบเล่นมุกอย่างเงี้ยแล้วมึงสวัสดีกูนี่กูโคตรเลยนะเนี่ย
มา มันมานั่งคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมมากลับแล้ว
เอาฝนไปด้วยนะเอาฝนไปด้วยนะ
ได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมออกปุ๊บฝนก็หยุด
มึงเห็นไหมเนี่ยกูนักอุตส่าห์แต่งตัวซะงามแล้วหัวเหอะกูปูมันกูรีบหัวกูรีบหมดแล้วกูโดนฝนสวัสดีค่ะกล้องเล็กๆอย่างนี้เลยใหญ่กันนี้กูยังเจอมาแล้วเลย
มาแนะนำตัวหน่อยคุณเป็นใคร
กูเลย ยายติ๊กโคตรขนมจีนจังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆมาขายขนมจีนอ่ะ
ชีวิตหันเห
มันทำไมฮะ
ดิฉันได้เป็นช่างเสริมสวยเกตสยามเก่านะคะ
ที่ไหนที่กรุงเทพเหรอ
ค่ะแล้วทีนี้ฉันก็มาเปิดที่นี่
เป็นคนที่นี่ไหม
กูอยู่ไอ้เนี่ยกูคนเมืองการ
อ๋อเป็นคนเมืองกาญแล้วมาเปิดเปิดที่นี่ทำไมอ่ะ
เออ กูได้ผัวที่นี่
อ๋อผมเป็นคนที่นี่
เออ
พอทำไอ้ร้านเสริมสวยเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่ค่อยโอเค
โอ้โหเฮ้ย
แล้วก็มาโผล่นี่เหรอ
เฮ้ยมึงเอาเอาเอาถึงขนาดนู้นอ่ะได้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 อ่ะ
เออขนาดนู้นเลย ขโมยได้ไหม
เฮ้ยมึงก็ตัดตัดมั้งนะมึงก็ไปตัดต่อมั้งนะมึงโอ้ยไอ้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 เฮ้ยเฮ้ยศพนี่มึงไม่ต้องตัดตัดถ้าเกิดมึงตัดช็อตนี้นะมึงกูฟ้องมึงนะมึง
ทำไม ผักวางวางวางเต็มไปหมดเลยแต่ว่ายังไม่เคยมากินเพิ่งเพิ่งเคยมาเห็นเนี่ยขายมานานยัง
สามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่หรอ
ใช่โอ้ยสามสิบห้าแล้วมั้งไอ้บอยเท่าไหร่วะสามสิบห้า
รอปกรณ์เหรอ
บอยลูกกูบอยลูกกู
ปังขอโทษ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 
<laughs> เฮ้ยมึงตัดตัดมั้งนะ
เห็นไหม ไม่ต้องตัดหรอก
ไม่ตัดไม่ได้กูโดนด่าหน้าดูเลยพูดก็พูดไม่พอกูกูกูพูดไม่พอทำยังไงอะกูทำยังไง
ไม่เป็นไรคนอื่นเขาก็รู้หมด
อ่ะกูพูดพอได้เดี๋ยวกูก็
คนอื่นเขาก็รู้กันหมด
<laughs> เฮ้ยมึงนั่งดินั่งนั่งทำอย่างนี้ดิมึงเห็นหัวมั้ย
นั่งนั่งอยู่ นั่งกวัก
ทำทำอย่างนี้
นั่งกวัก
<laughs> เฮ้ยช็อตเนี้ยเขาดูมึงตายห่าเลยชิบหายเลยมึง
ขอรู้ราคาหน่อยยังไม่รู้ราคาเลย
อ่ะรู้ราคามามึงจะเอาอะไรไปไปสั่งสิจะได้รู้ราคา
อย่าเพิ่งสั่งหนึ่งอย่างสามสิบบาท
ถูกต้องถ้าเกิดว่าราดขนมจีนราดน้ำยานะลูกชิ้นไข่ทอดมัน
อ่ะ
ถ้าเกิดใส่ลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งก็กลายเป็นสี่สิบ
สี่สิบ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยในจานน้ำยาโดนๆก็สามสิบ
สิบ ผมผมขอสั่งเลยได้ไหม
ได้
เอาอันที่อร่อยที่สุดในนี้มา
กูไงเฮ้ยกูยำอร่อยนะมึงเอาไปยำที่บ้านรับรองมึงลืมกูไม่ลง
แล้วทำไมผักต้องเยอะขนาดนี้ทำไมต้องฟรีด้วยนี่ฟรีใช่ไหมผักฟรีใช่ไหม
ต่อ ฟรีฟรีทำไมถึงขาดผักยายติ๊กถึงเยอะเพราะยายติ๊กมีน้ำยาหลายชนิดทั้งหมดมันมีสี่ภาคแต่ละภาคต้องมีผักของเขา
เอามา เออ เออ ทำไม อ๋อ
น้ำเงี้ยวก็ต้องมีผักของเขาน้ำยาใต้ก็มีผักกะทิน้ำพริกน้ำยากะทิมันสี่ภาคมันต้องมีแต่ละภาคมันต้องมีผักสมุนไพรบางคนนะไม่รู้จักมาร้านยายติ๊กได้
อ๋อ รู้หมด
รู้หมดทุกอย่าง
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ต้นทุนผักมันไม่ใช่ถูกๆนะ
ไม่ถูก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 
ใช่ดิแล้วเอามาแล้วมันจะไปเอาเงินตรงไหนมาเป็นกำไรอ่ะ
อ่าช็อตนี้ดีมากที่ถามกูกูจะได้โฆษณาไปเลย
เออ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  เอาเอาไปเลย
สิ่งที่เจ๊ติ๊กเอามานี่คือ น้ำยาเนี่ยมันมีหลายชนิดแต่ละชนิดต้องมีผักให้เขาและไอ้ผักที่มันแซมๆไอ้แปลกๆนี่มันมาจากชาวบ้านแล้วมันกินแล้วจะดีต่อร่างกายแล้วแกมาเนี่ยโอ้โหผักเจ๊ติ๊กเยอะแยะ
เออ เออ เออ
อยากรู้อยากเห็นผักอะไรจากคนที่ไม่เคยรู้จักจากคนที่ไม่เคยกินก็ได้มากินร้านยายติ๊กแล้วมีบางบำรุงเห็นไหมอย่างชมจันเนี่ยมันพิเศษมันจะเจาะไขมันอย่างเดียวนี่หน้าท้องมึงลาเป็นหน้ากองหุ่นดีเหมือนนายแบบนี่เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
เออ ฮะ ต้นหอม
คำเดียวถูกต้องอันนี้แก้มะเร็งนะคะอันนี้แก้มะเร็งสำหรับคนที่วัยทองอันนี้ถ้าเกิดเลยวัยทองไปแล้วหมอก็ได้กินยาแต่อันนี้กินแล้วมันจะเสริมอะไรที่มันโหนกมันนูนในตัวมึงนะมันจะโหนกจะนูน
อันนี้คือ
การจองบัวสวรรค์
อะไรอะไร
นี่นะคะอย่างแลนิดนี่ของนอกนะคะนี่ฟอกโลหิตผิวสวย นางแพรวแก้เหน็บชา กูก็พอจะมีกำไรมั้งมันก็เล็กๆน้อยไม่มากมายเท่าไหร่แต่ความสุขที่กูได้เต็มที่คือคนที่มากินผักของกูเนี่ยเขาจะกินแบบอร่อยอร่อยแล้วกูจะดูเขาดูหูยกูมีความสุขมากเลยตอนที่เขากินผักอย่างอร่อยอร่อย
อ๋อ ชอบเห็นคนกินผักเลยคือความสุขใช่ไหม
ถูกต้องนี่มาที่มึงชอบหรือไม่ชอบกูไม่สนใจกูจะโฆษณาเสียงดังๆเนี้ยกูจะแหกปากไปอย่างเนี้ยใครใครจะชอบหรือไม่ชอบกูไม่สนใจด่ากูไปเถอะเพราะกูเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นกูอ่านไม่ออกกูไม่โกรธมัน <laughs> จบมะ
จบฮะ
เออเห็นมะ
ไปกินดีกว่า
กูก็เคลียร์อ่าไปกินเออ
กินดีกว่าผมนั่งรอเลยได้ไหมเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนเดี๋ยวนั่งกันที่โต๊ะนะจ๊ะ เอ้า
ลูกกูกำลังดูอยู่ให้ลูกกูดูด้วย
เอาว่าว่าเอางี้ฝากถึงคนต่างประเทศดีกว่า
สวัสดีอเมริกา <laughs> นี่โคตรขนมจีนไอ้เมินน้องกูมึงดูกูหรือเปล่าอีวันเพนเป็นยังไงมั่งเมินเป็นยังไงมั่งกูพี่มึงเนี่ยเออแค่นี้พอกูกูไม่อยากจะ
เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ดูนี่ประธานลูกแม่ดูแม่หรือเปล่าแม่คิดถึงนะประธานนะ
อ่า ฝากผ่านอันนี้ไปนะโทรหากันก็ได้นะประธานน่ะ นี่มาแล้วฮะสั่งอันนี้มาครับขนมจีนน้ำยาส่วนผักเนี่ยเรื่องไม่ถูก เรื่องไม่ถูก อืมโหรสชาติเข้มข้นมากเลยมาเร็ว
อย่างเงี้ยมันมันมัน อร่อยอร่อยวะ
แต่เผ็ดนะเผ็ดอยู่นะถือว่าเผ็ดอยู่แต่ว่ากินได้
ตังให้ก็หน่อยเลยเอาตังให้ก็หน่อย
อืม ถึงรสชาติเลยอ่ะอันนี้หอมมากเลยกะทิอ่ะกะทิใช่ไหมอันนี้มันคือกะทิใช่ไหม
เออ ใช่กะทิจ้ากะทิจ้าหนูต้องทานกระโปกแคะนะคะเพราะกระโปกแคะนี่มันนุ่มมันนวลเหมือนปุยนุ่นเลยนะคะ
นี่หอมมากเลย อร่อยก็คือขมทุกอันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดอย่างนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ย
เออรสชาติเป็นไงนะ
ไม่เคยเห็นชมจันทร์กินเข้าไปมันเบาๆหวงๆ ผักกระเทศ ผักกระเทศ ถ้าใครชอบกินผักนะแนะนำเลยมาที่นี่มีเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าใครกินผักไม่ได้นะขนมจีนมะระขี้นก
ส่วนมากเขาจะแคะแต่เปลือก
บอกว่าผมน้อย ตื่นเต้นอะไร
กูให้มึงกินไง
อะไรคืออะไร
ผักแว่น
ใส่เยอะมากเดี๋ยวขึ้นไปนะ เหมือนเข้าป่าเหมือนเข้าป่าไปหยิบหยิบหยิบนี่ดูป้าเลย
ไข่เยี่ยวหมูอร่อยจะตาย ขายขาย
เขาอยากกินหรือเปล่า
โอ้ยกูป้อนขนาดนี้เขาอ้าปากได้ขนาดนี้กินมานี่ชะลอหัวงอก
ฮะ หรือว่าเขาวงบอกป้ากินด้วยดิ
ชะชะลอหัวงอกแต่กูแดกไม่ทันแล้ว
กินไม่หมดจริงๆนี่ขมิ้นขาว
นี่นี่ดอกดอกดอกกระโจม ปีมันออกให้ดูปีปีมันออกให้ครั้งเดียวลองทานดูครับ
คือไม่ไม่รู้ว่าว่าอะไรกินได้บ้างอ่ะ เหมือนกินนุ่นเลยอ่ะเป็นนิ่มๆนิ่มๆหรือว่าหน่อไม้ หน่อไม้ฮะ ใช่ทำมาแล้วจริง ดีใจที่ว่าแกเหมือนกับทำเพื่อแบบไม่ได้เอากำไรมากเท่าไหร่ทำเพื่อความสุขของตัวเองคือการที่เห็นได้คนกินผักกันเท่านี้คือแบบเป็นเรียกว่าทำเพื่อหากำไรทางด้านความรู้สึกของเขา นะฮะไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา ใช่ใช่ครับมาบอกร้านหน่อยแล้วว่าอยู่ที่ไหนตรงนี้ร้านอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
เนี่ย อ่ามา ถ้าเกิดว่าจะมาร้านยายติ๊กนะง่ายมากจังหวัดราชบุรีตรงข้ามไปรษณีย์ข้างโรงพักนี่นี่กำแพงโรงพักสี่แยกโลตัสมาเลยค่ะถ้าเกิดมาไม่ถูกบอกไอ้พีเอสมานะเพราะพีเอสนี่มันรู้ดี
พี เอสเป็นใคร
ไอ้พีเอสที่ที่ที่
จี พี เอส จี พี เอส
มึงก็เดาออกมาสินะ
Map ไม่ใช่ไหมมันมันคือ
Google Map Google Map
map
ขนาดว่าเขาจะมาร้านฉันเนี่ยไม่ต้องไปแล้วของร้านยายติ๊กโคตรขนมจีนนะเขาเก็บร้านไปแล้วไม่ต้องไปอุ้ยมันรู้ดีอย่างนี้นะพีเอสกูต้องฟ้องสลิ
ปิด ปิด ไม่ดิรีบ
กูจะฟ้องสลิกูไม่รู้จักมึงรู้ดีนะ
ครับผมก็วันนี้นะฮะผมน่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาร้านที่ร้านเจ๊ติ๊กโคตรขนมจีนนะครับก็มาได้มาเห็นสิ่งที่เจ๊ติ๊กเนี่ยต้องการที่จะให้ลูกค้าได้ทานได้มีความสุขจริงเนี่ยก็คือการที่เห็นลูกค้าได้ทานผักกันแค่นี้ป้าติ๊กก็มีความสุขมากพอแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานนะคะกล้องเล็กจังเลยว่ะ
นี่แหละ พอแล้วแค่นี้พอแล้วกล้องเล็กอย่างอื่นใหญ่
ไม่จริงกูเถียงตายงั้นพิสูจน์มะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเรื่องมีอยู่ว่าเรื่องมีอยู่ว่าหนึ่งสองสามเรื่องมีอยู่ว่า
พิพิสูจน์ เรื่องมีว่า เรื่องมีว่า
เรื่องมีอยู่ว่ามานี่ก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยกูกูจะได้ไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามเรื่องมีอยู่ว่า
เรื่องมีอยู่ว่า
ร้านเจติ๊ก
ร้าน ติ๊กโคตรขนมจี
โคตรขนมจี นให้มันให้ให้มันพร้อมกันได้ไหม
กูความจำสั้นมึงไปตัดต่อมั้ง
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ โชคดีนะคะโชคดีทุกๆคนนะคะโชคดีทุกคนมึงเอาฝนกลับไปด้วย
อ่า โอเคโอเคมาแล้วครับทุกคนสิ่งที่ผมได้จากป้าติ๊กวันนี้ก็คือการที่ป้าติ๊กได้เห็นคนอื่นเนี่ยได้กินผักป้าติ๊กก็มีความสุขมากแล้วเจี๊ยบ